สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งเอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นออยู่ในเซตสิบสองราศีซึ่งราศีนี้จะเป็นลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์เมษนะคะถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับเมษสามารถมาดูคลิปนี้ได้แล้วก็จริงๆแล้วช่องไข่จะเน้นเป็นดูแบบตะวันตกนะคะแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเอออย่างเช่นบางคนมีสองราศีตะวันตกเป็นเป็น เมษแต่ว่าถ้าเป็นพลังงานของไทยเป็นแบบเข้าอยู่ในพลังงานมีนเป็นมีนกับเมษหรือเมษมีนอะไรเงี้ยก็คือดูควบกันได้หรือบางคนเป็นพฤษภเป็นเมษอะไรเงี้ยก็ดูควบกันได้รวมถึงลัคนาราศีด้วยอย่างเช่นอย่างบางคนมีราศีอีกราศีหนึ่งลัคนาอีกลัคนาอีกอันนึงก็สามารถดูมากกว่าหนึ่งคลิปได้นะคะพลังงานเป็นแรนดอมเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นการดูให้ใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งส่วนตัวทีนี้ถ้าต้องการจะดูส่วนตัวสามารถทักมาจองคิวสอบถามมาดูส่วนตัวได้เนาะพลังงานเหล่านั้นจะเป็นของคุณเองแล้วก็เป็นพลังงานที่เป็นมาจาก ชื่อวันเกิดแล้วก็มาจากคำถามของคุณนะคะถ้าใครสนใจก็แจ้งได้ทีนี้ไข่ประชาสัมพันธ์นิดนึงเพราะว่าไข่ได้ปิดคิวช่วงธันวาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็จะเป็นคิวที่เริ่มเข้ามาสู่ช่วงต้นเดือนมกราเรียบร้อยแล้วถ้าใครสนใจก็แจ้งได้ทีนี้มาดูกันว่าพลังงานนี้เป็นอย่างไรบ้างความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมษ ในช่วงเดือนธันวาคมพลังงานของเมษเป็นอย่างไรบ้างมาดูกัน มาดูกันนะคะพลังงานของเมษวันนี้ก็ก็เหมือนเดิมก็คือเราจะใช้ไพ่ Romance Angel ขึ้นมาก่อน พลังงานของเมษอืม พลังงานตรงนี้มีไพ่นี้ Reconciliation Reconciliation คือ someone from your past is returning to your life คือเมษบางคนอาจจะเป็นพลังงานช่วงที่เขาเรียกว่า คลิปนี้คือเป็นคลิปธันวาแต่บางคนเนี่ยเรื่องราวบางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบไม่ใกล้ไม่ไกลจากธันวามากบางคนอาจจะเกิดขึ้นในช่วงพลังงานก่อนธันวาก็ได้หรือเลยจากธันวาไปบวกลบ สามเดือนหกเดือนหรือบาง energy เป็นปีได้ทีนี้คือพลังงานตรงนี้ someone from your past คือบางคนตรงนี้ไพ่ลักษณะนี้อาจจะมีเมษบางคนเนี่ยที่มีความเกี่ยวข้องที่เขาเรียกว่ามีอะไรที่มีการวนกลับหรือ return หรือ U turn กันกลับมาของคนเก่าๆได้หรือเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็นความประนีประนอมเป็นพลังงานของการที่ มีใน energy ของการที่ว่าคนบางคนที่เป็นคู่รักกันเนี่ยบางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างที่จะต้องมีการที่ว่าเข้าใจหรือปรับความเข้าใจหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่ การหาจุดจุดลงตัวจุด balance อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์หรือพยายามที่จะประนีประนอมให้ให้สถานการณ์ทุกอย่างมันโอเค อย่างเช่นถ้าคู่ไหนที่มีพลังงานที่ว่าเออมีแบบคบกันแล้วมีเปาะแปะมีอะไรอย่างนี้ก็คือพลังงานที่จะต้องเหมือนแบบว่าพยายามที่จะยืดหยุ่น แล้วก็เข้าใจกัน พลังงานตรงนี้มี energy ของเมษซึ่งเป็นไพ่นี้คือ love yourself first นะคะ your self respect make you more romantically attractive คือพลังงานตรงนี้ ต้องการมาให้กับชาวเมษก็คือในเรื่องของความรัก ถ้าใครที่มีพลังงานบางอย่างที่อันนี้จะเน้นเลย เน้นสำหรับคนที่เป็นชาวเมษที่ความรักที่แบบว่าคุณยัง ยังไม่ได้แบบว่ามีพลังงานที่เป็น commitment อะไรกับใครมากมายหรือแบบโสด พลังงานตรงนี้คือคุณต้องรักตัวเองให้มาก เพราะการรักตัวเองเนี่ยมันเป็นพลังงานที่มีเสน่ห์มากๆ มันจะดึงดูดพลังงานคนเหล่านั้น ให้เขามีความแบบ need หรือมีความที่ว่าเหมือนแบบอยากจะเข้าหารู้สึกแบบดึงดูดหรือรู้สึกน่าค้นหาอะไรก็ตามแต่ ทีนี้พลังงานนี้สำหรับคนเป็นคู่ด้วยเช่นเดียวกัน เมษที่เป็นคู่ love yourself first ก็เป็นพลังงานที่สามารถดึงดูดอะไรบางอย่างให้คู่ของคุณ หรือคนรักคุณรู้สึกว่า เหมือนแบบคุณมีค่าแล้วคุณก็รักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองแล้วเขาเหล่านั้นก็จะดึงดูดเหมือนคล้ายๆกับว่ามันเป็นพลังงาน energy ของความดึงดูด บางอย่างที่ มันมีความรู้สึกแบบที่ว่าเวลาที่เวลาที่คนไหนที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นคือในเรื่องของความรักถ้ามีใครตามอีกคนนึงมากๆหรือว่ามีพลังงานที่เขาเรียกว่าเราขาดความเป็นตัวเองเราจะหมดเสน่ห์กับตรงนั้นไปทันทีฉะนั้นไพ่นี้สำคัญมากๆไม่ว่าจะมีสถานการณ์อย่างไร นะคะใครมักจะมีพลังงานที่ว่าให้คุณน่ะมีพลังงานบวกแล้วก็รักตัวเองให้มากด้วยถ้าใครมีพลังงานที่รักตัวเองอยู่แล้วนั่นถือว่าดีมาก อย่างที่บอกก็คือการรักตัวเองก็คือไม่ได้เป็นการเห็นแก่ตัว การรักตัวเองกับเห็นเห็นแก่ตัวจะเป็นพลังงานที่มันแบบ มันต่างกันนะ อืม มันต่างกัน พลังงานตรงนี้มาดูไพ่รวมของชาวเมษกันว่า ไพ่รวมของชาวเมษนะคะ ในช่วงเดือนธันวาเป็นอย่างไรบ้าง ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์เมษ ความรักในช่วงธันวา อือหือ ความรักในช่วงธันวาของชาวเมษเป็นอย่างไรบ้าง โอเค ความรักของชาวเมษ ความรักของชาวเมษ ในช่วงธันวา เป็นอย่างไรบ้าง ความรักของชาวเมษ โอ้ ไพ่เด้งออกมาเลยอะ ความรักของชาวเมษ ความรักของชาวเมษในช่วงธันวาเป็นอย่างไรบ้าง อืม พลังงานธาตุลมธาตุน้ำเด่นนะ พลังงานธาตุลมธาตุน้ำเด่นอยู่เหมือนกัน อืม พลังงานธาตุลมธาตุน้ำเด่นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าพลังงานไพ่ในเซตแรกที่ดึงออกมามีอะไรบ้างเนาะ พลังงานไพ่เซตแรกที่ดึงออกมา มีไพ่สามถ้วย สามถ้วยนี่จริงๆแล้วมันเป็นไพ่ที่ดีนะ เอาจริงไพ่ที่เป็นพลังงานที่ว่าถ้าเมษคนไหนที่มีช่วงเวลาที่ว่าเหมือนแบบ กำลังที่จะคบหากับใครหรือรอการเปลี่ยนสถานการณ์บางอย่างของความรักความสัมพันธ์ จริงๆแล้วไพ่ตรงนี้สามถ้วยมันเป็นพลังงานของช่วงเวลาโมเมนต์ที่ดีมากเลย แล้วมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เป็นธันวาด้วยก็ได้ เพราะว่าไพ่ตรงเนี้ย มันเป็นไพ่ celebrate ไพ่ไพ่ celebration ไพ่การแบบมีโมเมนต์ที่ดี อย่างเช่นบางคนมีช่วงเวลาที่ดี อย่างเช่นว่าแบบบางคนมีช่วงเวลาของการที่ว่าคุณกับคนเหล่านั้นอะเดทกัน หรือเป็นช่วงเวลาที่ว่าคุณกับคนเหล่านั้นสามารถมีโมเมนต์ที่ว่ามีมีกิจกรรมหรือมี activity บางอย่างร่วมกับเพื่อนๆของเขา ร่วมกับเพื่อนๆของเรา หรือมีพลังงานบางอย่างที่ว่ามันเป็นลักษณะของของสังคม หรือกลุ่มหรือว่าพลังงานที่เกี่ยวกับที่ว่ามีมีพลังงาน energy ของการแบบกิน เดทปาร์ตี้หรืออะไรก็ตามแต่มันมีพลังงานแบบนี้แฝงอยู่ใน energy นี้นะคะ ถ้าใครที่มีพลังงานของความรักที่ว่าเป็นชาวเมษที่มีความรักที่ดี แล้วก็จริงๆแล้วพลังงานเหล่านี้มันมีแฝงอะไรบางอย่างที่ใครเห็นถึง พลังงานของการที่เป็นช่วงเวลาของการที่แบบว่ามี energy ของการรีอะไรบางอย่างที่เป็นการพบปะ ได้พบปะใครได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพราะว่าไพ่ตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะมันมีไพ่ใหญ่ Major Arcana ขึ้นมาอยู่ใบหนึ่งซึ่งเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนสถานการณ์บางอย่างอย่างเห็นได้ชัดพลังงานตรงนี้ขอพูดถึง ไพ่เหล่านี้ก่อนไพ่ตรงนี้มีคิงดาบบางคนตรงนี้เมษบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุลมโดยตรงคือ เมถุนตุลกุมนะคะหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำก็ได้กรกฎพิจิกมีน นะคะสามารถเกี่ยวข้องในลักษณะของคนที่เป็นลมหรือน้ำได้ ทีนี้ตรงนี้ไพ่คิงดาบเนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นพลังงานของคนที่แบบว่ามีความตรงตรงๆเหมือนกันเขาเป็นคนมีความตรงๆของเขาแต่ว่าเขาก็อาจจะมีพลังงานของความที่ว่าแบบมีมีความอ่อนไหวอยู่ในนั้นเหมือนกันนะอืม หรือเอาง่ายๆถ้าเป็นคนที่เป็นธาตุลมอ่ะบางทีมันจะเป็นแนวแบบว่า ลมเนี่ยบางทีมีอะไรบางอย่างที่มีความสวิงได้เหมือนกันเหมือนลมนะคะทีนี้พลังงานตรงนี้ห้าดาบมีเมฆตรงนี้ที่มีสถานการณ์ความรักที่ห่างหรือความรักที่แบบว่ามีใครเดินจากคุณไป มีใครทิ้งดาบห่างหายไปหรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ทำแบบนั้นด้วย นะคะบางคนตรงนี้อาจจะมีสถานการณ์แบบนี้ได้เพราะว่าไพ่มันมีพลังงานรีคอน แล้วก็ไพ่ตรงนี้อย่างที่บอกมีไพ่ใหญ่ ไพ่เดท จากที่เห็นเลยไพ่เดทนี่คือไพ่ราศีพิจิกลัคนาพิจิกหรือเดือนพฤศจิกาพฤศจิกายนเมษบางคนอาจจะเกี่ยวกับพิจิกได้แต่อีกในนึง ไพ่ Death หมายถึงการเปลี่ยนแปลง การที่ว่าอะไรเก่าๆปลุกขึ้นมาแล้วเป็นพลังงานของ recon หรือมีการ return ได้อยู่ตรงนี้ เพราะมันเป็นไพ่ที่มีห้าดาบแล้วก็มีไพ่ Death ตรงนี้บางคนอาจจะมีการที่ว่าเกี่ยวข้องกับคนที่จบ เกี่ยวข้องกับคนที่เหมือนจบไปอะไรไป หรือบางทีเป็นคนที่เกี่ยวกับว่าเหมือนมีสถานการณ์การบล็อกการห่างการอะไรกันตรงนี้แหละมีแน่ๆ แต่ก็ยังมีพลังของคนที่ว่ายังอยากรู้อยากเห็นอยากส่องอยู่ตรงนี้ มีใครบางคนตรงนี้อยากส่องคุณ หรือรวมถึงพวกคุณอาจจะเป็นคนที่อยากส่องคนเหล่านั้นด้วย ที่มีพลังงานของการห่างหรือจบกัน มันมีพลังงานแบบนี้แฝงอยู่ตรงนี้สำหรับเมษในคลิปนี้ แล้วก็ใครจะบอกว่าไพ่ Death อย่างที่เคยพูดไปไพ่ Death เป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลง ไพ่ Death เป็นพลังงานของการที่ว่ามันมีการจบอะไรแบบอย่างเช่น ถ้าใครที่มีสถานการณ์ความรักที่ว่าคุณดูใจกัน คุณคบกันหรือคุณรู้จักกันแล้วคุณรู้สึกว่ามันแบบมันโอเคอะมันรู้สึกว่ามันดีจังเลย มันมีพลังงานของการรอการเปลี่ยนสถานะบางอย่างอยู่ Death เป็นการเปลี่ยนสถานะเช่นเดียวกันนะคะคล้ายกับว่าอย่างบางคนถ้ามีสถานการณ์ของการที่ว่าคุยกันมา
คือเป็นคล้าย
แล้วยังเหมือนคล้ายๆกับยังไม่ได้พูดกันเต็มปากว่าแบบเป็นคบกันนะ หรือเป็นแฟนกันเป็นตัวเป็นตนนะ หรือมี commitment อะไรที่แบบว่ารู้สึกแบบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะมีพลังงานบางอย่างที่ใครบางคนตรงนี้รอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงสถานะจบจุดหนึ่งแล้วเป็นสถานะอีกอีกจุดหนึ่งพัฒนาเป็นอีกจุดหนึ่งแต่อีกอีกพลังงานหนึ่งคือเป็นไพ่ของเมษที่มีพลังงานที่เกี่ยวกับคนที่แบบมีการจบไปห่างกันไปอะไรแบบนี้ อืมแล้วก็จริงๆแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่รออยู่ที่เป็นในทางที่ดีเพราะไพ่ Death เนี่ยบอกเลยว่าหลังจากที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากไพ่ Death มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่รออยู่และเป็นพลังงาน change ที่ค่อนข้างมีผลกับชีวิตเจ้าชะตาในแง่ของความรักด้วยเพราะเราดูไพ่คลิปรักเนาะทีนี้มาดูกันว่าพลังงานตรงนี้มีอะไรบ้างต่อมาไพ่เด็กถือเหรียญบางคนเกี่ยวข้องกับธาตุดินได้การผสมมังกรนะคะบางคนเกี่ยวข้องในลักษณะของคนที่ว่าอาจจะเป็นคนที่มีวัยต่างกันได้อยู่ตรงนี้ อือหือแล้วก็สำหรับบางคนเขาเรียกว่ามีทั้งธาตุลมชัดมากเลยอะเพราะว่าไพ่ The Star ขึ้นด้วย The Star ขึ้นเป็นไพ่ความหวังไพ่พลังงานตรงนี้อาจจะมีเมษตรงนี้ที่หวังอะไรบางอย่าง เยียวยาอะไรบางอย่างในเรื่องของความรัก ถ้าใครที่เยียวยาอะไรบางอย่างอยู่ไพ่นางฟ้าขึ้นมาถึงบอกว่าให้คุณรักตัวเองให้มากก่อน ถ้าใครที่ต้องการการเยียวยา และต้องการความหวังที่ทำให้ความรักมันเป็นจริงได้หรือสมหวังได้ในอนาคตแล้วก็ไพ่ตรงนี้เกี่ยวข้องกับราศีกุมด้วยเช่นเดียวกัน เมษบางคนอาจจะเกี่ยวกับกุมได้ ทีนี้มีพลังงานเก้าดาบ บางคนอาจจะมีในแง่ของความรักที่ทำให้คุณเป็นคนคิดมากคิดเยอะอะไรก็ตามแต่ตรงนี้ ถ้ามันมีพลังงานแบบนี้ก็พยายามตัดออกไปค่ะ ถ้าบางทีมันมีเรื่องอะไรให้เราคิดมากคิดเยอะก็บางทีพยายามเหมือนคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าปล่อยปล่อยกับ energy ลบๆ แล้วก็พยายามเหมือนคล้ายๆกับ balance แล้วก็อยู่อยู่กับอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับอะไรที่มันแบบกลางๆ แล้วก็อะไรที่มันทำให้คุณเครียดมาก อย่าไปอย่าไปแบบว่า อย่าไป strict หรืออย่าไปทำให้มีความรู้สึกว่าเราแบบเครียดหรือกังวลมากกับในเรื่องของความรักบางครั้งอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบเข้าใจได้ มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราเครียดหรือคิดมากได้บางครั้ง หรือรวมถึงบางคนเมษอาจจะมีความที่คิดเยอะได้กับกับใครบางคนตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้คุณต้องคิดเยอะในในแง่ของคนคนนั้น ในแง่ของความรักเลยก็ตามแต่ตรงนี้มีพลังงานของคนที่เกี่ยวข้องกับธาตุลมอย่างเห็นได้ชัดเลย Queen ถือดาบ King ถือดาบ เด็กถือดาบ ไพ่ดาบค่อนข้างเยอะนะคะไพ่ดาบค่อนข้างเยอะ มีพลังงานเกี่ยวกับคนธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็ไพ่ตัวแทนธาตุลมที่เป็นกุมก็ขึ้นด้วย แล้วก็ไพ่ตรงนี้บอกเลยว่าถ้าใครที่มีปัญหากันเนี่ย บางคนเนี่ยเมษบางคนอาจจะเป็นปัญหาที่มีการบล็อกกันหรือแบบห่างกันนะคะ ทีนี้ไพ่ตรงนี้มันก็ยังมีไพ่พลังงานของคนโสด เพราะฉะนั้นคนโสดของชาวเมษรักตัวเองให้มาก แล้วก็ถ้าตอนนี้ใครที่ความรักเขาเรียกว่ายังไม่เด่นมากพอ ยังไม่ได้มีคอมมิชเมนต์กับใคร รักตัวเองให้มาก แล้วก็โฟกัสในเรื่องงานเงิน แล้วก็โฟกัสกับชีวิตของตัวเองก่อนเป็นสำคัญนะคะสำหรับคนที่แบบว่าคุณมีสถานการณ์บางอย่างที่ตรงกับหน้าไพ่ที่ไข่พูดไปบางไพ่แต่มันมีไพ่ของพลังงานของบางคนที่ว่ามันเป็นช่วงเวลาของการรี reunion อะไรบางอย่าง หรือการพบการสังสรรค์ การเดท การปาร์ตี้ การได้มีพลังงานที่แบบเป็น activity ร่วมกันกับเพื่อนของเราเพื่อนของเขาอะไรก็ตามแต่ตรงนี้ หรือเป็นอะไรบางอย่างที่ลักษณะของการเดทก็ได้ การเลี้ยงฉลองอะไรแบบนี้ได้หมด นะคะ ทีนี้มาดูพลังงานของไพ่ที่เป็น Angel Answer อันว่า Angel Answer จะมีพลังงานให้กับชาวเมษในวันนี้บ้าง มาดูกัน มาดูกันนะคะ มาดูกัน Angel Answer มีพลังงานบวกอะไรให้กับชาวเมษบ้างในช่วงที่เป็นเดือนธันวานะคะ คลิปเดือนธันวาของชาวเมษนี้ Angel Answer จะมาบอกอะไรบ้างกับพวกคุณ โอเค พลังงานตรงนี้สำหรับอันนี้ Angel ต้องการมาให้กับพลังงานของคนที่ว่าเป็นการรอคอยในความรัก มันมีพลังงานนี้ พลังงานที่ขึ้นมา no แล้วก็ พลังงานนี้ สังเกตดูว่ามันเป็นการรอคอย มันเป็นการรอคอยอะไรบางอย่างของใครบางคน บางคนอาจจะรอคอยใครบางคนที่สามารถกลับมาได้ วนเวียนมาได้หรือเริ่มใหม่ได้กับอะไรบางอย่างแต่พลังงานตรงนี้ถ้ามันยังไม่ใช่ช่วงเวลานั้นขอให้คุณอดทนรอคอย มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบอาจจะต้องทำให้เรารอ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่ หรือรวมถึงคนบางคนที่มีพลังงานของการโสด ขอให้คุณรอคอยและรักตัวเองให้มาก อย่างที่ไพ่ขึ้นมาว่าคุณมีความที่จะต้องรักตัวเองให้มากด้วย และรอคอยพลังงานบางอย่าง ทีนี้พลังงานตรงนี้นะคะ Lover Oracle มีพลังงานอะไรให้กับเมษบ้าง Lover Oracle มีพลังงานอะไรให้กับเมษบ้างในคลิปนี้ ขอไพ่ Lover Oracle หนึ่งใบให้กับชาวเมษ ลัคนาเมษ ราศีเมษ ดาวจันทร์ดาวศุกร์เมษ ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ขอดูไพ่ Lover Oracle หน่อย โอเค พลังงานตรงนี้เป็นในแง่ลักษณะของ การที่ให้คุณเนี่ยมีพลังงานบวกให้กับตัวเอง และสิ่งที่สำคัญคือทำตามหัวใจ ทำตามหัวใจค่ะ คือ อ่ะ คือเอาง่ายๆ อย่างที่ไข่เห็นเลย ไพ่บางอย่างตรงนี้มีไพ่ลักษณะดาบหรือไพ่เก้าดาบ เพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างของชาวเมษที่บางคนมีความคิดเยอะในความรัก ตัดพวกที่มันอยู่ในไมล์อยู่ในหัว อยู่ใน เอ่อ เขาเรียกว่าอยู่ใน พลังงานที่อยู่ในหลักตรรกะหรือหลักเหตุผล ขอให้คุณทำตามแล้วฟังเสียงหัวใจของคุณ พลังงานตรงนี้มีพลังงานของ Gateway ที่เป็นลักษณะ Heart is the gateway to the soul คำตอบทุกอย่างอยู่ในหัวใจ not in your mind นะคะ พลังงานตรงนี้เห็นได้ชัดว่าถ้าใครที่มีพลังงานบางอย่างที่เขาเรียกว่าความคิดของคุณมันมายุ่งเหยิงหรือมามันแบบทำให้สับสนปนเปกับทั้งในเรื่องของความคิดกับความรู้สึก ขอให้ทำตามความรู้สึกให้มากกว่า ทีนี้พลังงานตรงนี้มีไพ่พลังงานนี้ในกองไพ่ที่ไข่จะเอาพลังงานบวกมาให้ก็คือ เอ่อ พลังงานตรงนี้ต้องการมาบอกว่าทุกๆอย่างอะค่ะ เวลาที่เราผ่านโลกนี้ไปอะเอาง่ายๆเลยคนเรา เวลาเรามีประสบการณ์ในความรักหรือมีโมเมนต์กับใครก็ตาม หรือว่ามีรักครั้งไหน รักกับใครยังไงก็ตามแต่ ขอให้มีช่วงเวลาที่ดี ขอให้มีโมเมนต์ที่ดี เพราะทุกๆ memory อ่ะ มันเป็นความทรงจำที่ดี แล้วมันจะมีแต่พลังงานที่ดีให้กับคุณทั้งนั้น และเวลาตอนที่มันผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นไปอ่ะ เมื่อคุณมองย้อนกลับไปอ่ะ มันเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ อย่าคิดมาก พยายามอย่าคิดมาก แล้วก็พยายามที่เหมือนคล้ายๆกับว่า เรา เราจะต้องพยายามมีความสุขกับทุก relationship อะ หรือทำให้ดีที่สุด แล้วก็อย่าไปเหมือนคล้ายๆกับผูกติดหรือยึดติด ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด อย่างเช่น บางครั้งคืออย่างที่ไข่พูดได้เพราะ เพราะไข่เจอสถานการณ์ความรักของไข่มาหลายหลากหลายรูปแบบมาพอสมควรมากๆ แล้วก็เจอพลังงานที่แบบมีความรักที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นความรักที่เฟลมาทั้งนั้นผิดพลาดเสียใจผิดหวังหรืออะไรที่หนักหนามาเยอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจะบอกเลยว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปไม่มีใครเอาอะไรไปได้ค่ะ คืออย่างบางคน อย่างบางคนไข่จะเห็นว่าบางคนยังมีพลังงานลบแฝงอยู่นะ บางคนนะคะ บางคนที่ไข่เห็นข้อความบางคนแต่น้อยมาก แต่ไข่จะแอบเห็นอย่างบางคนที่บางทีเม้นแล้วก็เหมือนแบบว่าลบเม้นไป มันจะขึ้นนะคะ มันยังจะขึ้น มันจะขึ้นโชว์ เพราะฉะนั้นไข่จะบอกว่าอะไรก็ตามแต่ค่ะ คือคนเราอะไม่ว่าจะอโหสิได้ให้อภัยได้หรือไม่ได้ไงก็ตาม แต่เมื่อคุณจากโลกนี้ไปไม่มีใครเอาเอาอะไรไปได้ เพราะตอนคุณมาคุณก็มาคนเดียวเหมือนกัน พวกเขาก็มาคนเดียวเหมือนกัน เวลาไปก็ต่างคนต่างไปเหมือนกัน เมื่อจิตเรายังผูกกันอยู่หรือว่าสุดท้ายเราต้องกลับมาเจอกันอีก generation เดี๋ยวเราก็ค่อยมาวนเจอกันเป็นจิตที่มาแบบ connect กันได้อีก แต่ตรงนี้คือเมื่อถึงจุดหนึ่งอะพลังงานไพ่นี้บอกเลยว่า when you pass from this world you take nothing with you คือเมื่อเราผ่านโลกนี้ไปจากโลกนี้ไปมันไม่มีใครเอาอะไรไปได้อย่างที่บอก เพราะฉะนั้นเรื่องของความรัก เรื่องของทิฏฐิ หรือเรื่องของอคติเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ ตัดออกไปแล้วก็อย่าคิดมาก เขาเรียกว่าคิดคิดไต่ตองคิดรอบคอบได้ แต่อย่าคิดเยอะคิดมากหรือคิดให้เรารู้สึกว่ามันทำให้เรากังวลทุกข์หรือเสียสุขภาพจิตนั่นเองความหมายคือแบบนั้นนะคะ เอาพลังงานบวกมาให้ชาวเมษเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้ามีอะไรตรงเนี้ยพิมพ์คุยกันได้ เมนคุยกันได้ไข่มาอ่านมาตอบตลอดนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนมากๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่าอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ เอาพลังงานบวกมาให้อยู่ตลอดเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆทั้งคนใหม่และคนเก่านะคะ รักทุกคนมากๆเลย เดี๋ยวจะพลังงานบวกของคลิปอื่นๆมาให้อีกรอจบ สิบสอง ราศีก่อนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ